ยักบาทนี่
เอาหน่วยอ่อนมันเดี๋ยวแม่ปาดให้
น้ำเต้าลูกใหญ่มาก
นี่ซ้ำนี่บ่ยังอ่อนอยู่
แม่นเอาซ้ำนี่ละ
หนูจะเอาไปปลูกกรุงเทพ
อันเอาไม่ให้ยายปลูกน้ำ
นี่
ย่าปลูกนี่เด้อเฮ็ดห่านยาวๆจังสิปลูกเงาเดียวรักษาเงาดูแล
โอ้
ตัวนั้น
นี่แม่ไอ้จอยเพิ่นเฮ็ดสวนอยู่กรุงเทพเพิ่นปลูกผักขาย
อ่อน
นี่เอาหน่วย
นี่อ่อน
ใหญ่มาก
อุ้ย ปวดพวกหนูก็บ่ไกลทางนี้จักเทื่อ
นั่นน่ะเฮ็ดซ้ำนั่นน่ะนั่นน่ะเฮ็ดเงาเดียวเฮ็ดเป็นโฮมไว้จังซี่
อืม
ไหนยายเธอยืนตรงนี้สิ
เขาบอกจักบาท ไปฝากแม่บอกพ่อกิน จักเลยเพิ่นเฮ็ดกินเป็นอยู่บ่ห่วยเพิ่นก็สิกินคือบ้านเฮาอยู่ตัวเพิ่นอยู่
เอาดิ
รุ่นที่สองเลยนี่
โขงเจียมเนาะ โอ้รุ่นสอง
รุ่นแรกไปประมาณ 40
แม่เอาอีกจักหน่วยหนึงแม่ หน่วยนี่ อันนี้เราสูงกว่ามันอีกนะ
ใช่ ใหญ่มาก
อันตัวนี้มันสูงเท่าเจ้าเลย
เห็นบ่
ใช่
พวกอีเอ็นพากันมาถ่ายพวกยายไหม
บ่
ขาบ
<laughs>
หูใหญ่
เออ
มาฮอดนี่ได้นายอำเภอ พวกอันนั้น
160
พวกอันเนี้ย